นั้นทุกคนอยู่กับ ep ที่สองที่เราเผลอลบคลิปไม่ได้ที่เราเผลอ กดหยุดถ่ายคลิปไป อยู่กับ ep ที่สองที่เราไปกดลูกโป่งเพราะเรากลัว เรานั้นจะต้องเริ่มต้นใหม่ เราเลย มาอย่างนี้แล้วเราก็เอออย่างที่เห็น เอาละเราได้กลับมาแล้วหลังจากที่ พี่แม่กลัวให้เราน้ำแข็ง ซึ่ง ต่อจากเมื่อกี้ ซึ่ง ช่างแม่งก็ล่วงแม่งเฮ้ยเดี๋ยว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 ห้ามล่วงห้ามล่วง ไอ้ตรงนี้ล่วงไม่ได้เดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่ทีนี้นี่อะไรนะ ไหนดูสิเราซื้อรถดิแล้วล่วง เอาโรลเลอร์สเก็ตมา นี่ผิวเยอะ <laughs> เมื่อกี้อ่อนแรง หมดสภาพ ขึ้นไปกันเดี๋ยวฉันจะพาพวกแกไปดูอะไรบางอย่าง ซึ่งความสูงมันก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ เราควรจะจบคลิปแค่นี้ไหมวะ ไม่รู้สิกูรู้สึกเบื่อแล้ว แล้วพวกเจ้าเราเบื่อไหม ช่างแม่งไปข้างบนก่อนเลย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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  อุ้ยแนะนำนะอย่ากดเชื่อกูมันเสียตังค์ นี่มอไซค์มอไซค์ <laughs> ทำไมมอไซค์กูมันติดยัง เอาเกียร์ลงไปด้านล่าง ไม่นะมอไซค์กู วัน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 แม่ง โอ้โอ้เหี้ยติดโอ้โอ้โอ้ไม่ใช่แว่นแล้ว ดูยังไงก็สไลเดอร์ชัดๆ <laughs> แถมหัวลงอีกต่างหาก โอ้ โอ้โอ้กูไปอยู่ที่ไหนโอ้ รถรถเอามารถ ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห แล้วก็ขอจบ อี พี สองไว้แต่เพียงเท่านี้ มาแค่นี้แหละแป๊บเดียว